สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เป็นวันสำคัญของแม่เพ็ญวันหนึ่งสำคัญอย่างไรตามมาชมกันเลยค่ะแล้วมาเชียร์แม่เพ็ญด้วยค่ะเพื่อนๆมาค่ะ
นี่อันนี้ของขวัญวันเกิดค่ะเพื่อนๆของขวัญวันเกิด โกล์ฟชุดหนึ่งค่ะทั้งกระเป๋าทั้ง ชุดเล่นแก พายให้ <laughs> มาซื้อที่สนามกอล์ฟเลยค่ะ ภูมิใจมากๆค่ะ ทีนี้ไม่ต้องยืมของแกแล้วค่ะเพราะว่าอันนี้เป็นของผู้หญิง ความสั้นความยาวระดับน้ำหนักอะไรก็ ทำเหมาะสมกับผู้หญิงค่ะ
แฟนบอกว่ามีผู้หญิงซื้อไปแล้วไปแกะพลาสติกเพื่อทดสอบ เขาทดลองแล้วมันไม่ดีพอสำหรับเขาเพราะว่าเขาแข็งแรงเขามีแรงผู้ชายของผู้หญิงเลยไม่เหมาะกับเขาเขาเอามาคืนค่ะ เพราะเหตุนี้เราถึงซื้อได้ถูกได้ราคาพิเศษ ประหยัดเงินได้เยอะเลยค่ะ
ของขวัญวันเกิดค่ะเพื่อนๆของขวัญวันเกิดนี่ก็เป็น เครื่องตีกอล์ฟ หนึ่งชุด ใหม่เอี่ยมเลยค่ะ ครบชุดเลยค่ะไม่ขาดเลยเลย นี่ค่ะของขวัญวันเกิดภูมิใจมากๆค่ะ <laughs> ทั้งกระเป๋าทั้ง เป็นชุดเลยค่ะเป็นชุดตีกอล์ฟแล้วก็บอลด้วยนะคะ บอลบอลด้วยบอลตีกอล์ฟแล้วก็มีตั๋วค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูค่ะเพื่อนๆตั๋ว สำหรับ เอ้ย สำหรับตีค่ะ ซื้อตั๋วให้เรียบร้อย ดีใจจังเลยค่ะ <laughs> บอลใหม่แล้วก็กอล์ฟใหม่อุ้ยทีนี้ก็สู้เลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยว เพื่อนๆต้องเชียร์แม่เพ็ญหน่อยนะคะกองเชียร์ ทีนี้ก็หากองเชียร์แล้วทีนี้ <laughs> ได้ชุดตีกอล์ฟแล้วได้กองเชียร์ ก็เพื่อนๆนี่เลยค่ะ นี่ก็เป็นสนามตอนเย็นนะคะวันนี้ไม่ได้ตีค่ะมาซื้อ ชุดตีกอล์ฟอย่างเดียวค่ะมาซื้อเป็นของขวัญให้แม่เพ็ญสนามตีกอล์ฟที่นี่เขาจะมีขาย ทุกอย่างเลยค่ะ มีเครื่องตีกอล์ฟมีเสื้อผ้าถุงมือ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะเพื่อนๆและที่จอดรถนะคะกว้างค่ะ ที่จอดรถมีข้างบนนี้แล้วก็ข้างล่างนู้นอูที่จอดรถกว้างเลย
จะซื้อเป็นของขวัญให้วันเกิด ก่อนวันเกิดจริงหนึ่งวันเพราะว่าวันเกิดนั้นเราจะได้เอาไปใช้ค่ะ เราจะตีกอล์ฟในวันเกิดของแม่เพ็ญค่ะ
ทีนี้ก็มีคนละชุดค่ะเพื่อนๆชุดใครชุดมัน ไม่ต้องมายืมเขาไม่ต้องมาเช่าเขา แล้วก็ไม่ต้องยืมแกค่ะ
ไปซื้อกอล์ฟเสร็จก็กลับมาบ้านแล้วก็จะไปทำความสะอาดให้คุณตาค่ะ ตอนนี้ก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วและกำลังกลับบ้านค่ะไปค่ะ
ไปทำความสะอาดให้คุณตาค่ะ ได้ของขวัญมาด้วยเดี๋ยวจะให้ดูที่บ้านค่ะ ได้เข้ามาบ้านแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้ดูค่ะว่าคุณตาให้อะไรมา เดินแล้วมันร้อนทั้งที่อากาศหนาวค่ะ ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้ว เพราะว่ามันใกล้หน้าหนาว <laughs> เดี๋ยวจะให้ดูค่ะเพื่อนๆถอดเสื้อแป๊บหนึ่ง คุณตาให้ของขวัญก่อนวันเกิดหนึ่งวันค่ะ จะให้ดูค่ะ เกวางแผนฉลองวันเกิด ให้แม่เพนค่ะเพื่อนๆ เวลาไปทำความสะอาดแม่เพนก็จะเอาถุงไปด้วยค่ะ ถุงนี้ก็คือรองเท้าค่ะ รองเท้าแตะ ไม่ได้เอาไปให้ใครค่ะ เอาไปใส่ <laughs> รองเท้าข้างใน เพราะว่าเวลาล้างห้องน้ำถ้าไม่มีรองเท้าใส่มันจะเปียกค่ะ ถุงเท้าเปียก ต้องเอาไปเปลี่ยน ของขวัญที่แม่เพนได้ก็คือ นี่ค่ะเพื่อนๆ <laughs> คุณตาห่อให้ เดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะให้ชมค่ะ มีมือเดียวตอนนี้ นี่ค่ะ ของขวัญที่แกเตรียมเอาไว้ให้ แม่เพนไปทำความสะอาดให้แก ตั้งแต่กลับมานอร์เวย์ตั้งแต่มาจากไทยนะคะ ก็ยังไม่เคยได้ไปล้างบ้านแกเลย ก็เพิ่งจะได้ไปวันนี้ค่ะ ก็นานแล้ว แกบอกว่าแกทำความสะอาดเอง แปดสิบกว่าแล้วนะคะเพื่อนๆแปดสิบหกปีทำความสะอาดเอง สุดยอดเลย แล้วแกไม่ขี้หลงขี้ลืมค่ะ วันนี้ไปทำความสะอาดมากะว่าจะตั้งกล้องและขากล้องก็ไม่มีและอีกอย่างหนึ่งทั้งแม้ทั้งถุงมือสองชั้น ดึงเข้าดึงออก ถ้าจะให้กล้องตั้งอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ย้ายกล้องนั่นนี่ แล้วกล้องมันเต็มค่ะเพื่อนๆไปไทยมา แล้วก็รูปก็ยังเยอะอยู่วิดีโอก็ยังเยอะอยู่ มันเต็มค่ะ ก็เลยประหยัดประหยัดกล้อง ประหยัดเนื้อที่อะค่ะ อันนี้เป็นของขวัญสำหรับคุณตา แกให้แม่เพนไปล้างบ้านให้ แล้วก็อันนี้แกห่อเอาไว้ให้ค่ะเพื่อนๆ มีริบบิ้นมัดด้วยอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ มี อันนี้แกทำเองด้วยมือของแกเองค่ะ สมัยแกเป็นหนุ่มกว่านี่ อันนี้เป็นซองค่ะ เป็นซองข้างในนี้ มีตังค่ะ <laughs> มีตัง อ่าได้เปิดแล้วต่อหน้าแก เพราะว่า คนไทยอ่ะไม่อยากให้เปิด ของขวัญต่อหน้า แต่ว่าคนนอร์เวย์นี้ให้อะไร เขาก็อยากให้เราเปิดต่อหน้า เมื่อเราเปิดต่อหน้าเราก็จะแสดงอาการดีใจพอพอใจกับของขวัญที่ได้มาเป็นอย่างนั้นค่ะ เป็นเป็นธรรมเนียมของเขา แม่เพนก็เลยได้เปิดแล้วก็รู้แล้วว่าในนี้มีตังค่ะ แล้วก็อันนี้ที่แกทำด้วยมือแต่ภาพไม่ได้วาดเอง แกเป็นนักช่างวาดภาพเหมือนกันแต่ว่าอันนี้แกไม่ได้วาดเองมันเป็นกระเบื้องค่ะเป็นกระเบื้อง เป็นกระเบื้องแล้วก็อันนี้อันนี้อันนี้เอาเอาออกนะคะเดี๋ยวต้องเอาออก แกทำเป็นที่ห้อยข้างฝานะคะเป็นที่ห้อยข้างฝาแล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่ห้อยผ้ากันเปื้อนหรือผ้าเช็ดจานหรือว่าอะไรก็ได้แล้วก็อันนี้แกให้มาสองอันสำหรับผ้ารองจับความร้อนนะคะเพื่อนๆเอามือสอดเข้าไปอย่างนี้ค่ะสอดเข้าไปแล้วก็จับค่ะจับกระทะร้อนๆอะไรเงี้ยแล้วอันนี้สำหรับห้อยแกทำไว้ให้เลยค่ะห้อย <laughs> คุณตาทำให้เสร็จเรียบร้อยนี่ค่ะอันนี้ก็เป็นของขวัญวันเกิดจากคุณตา ขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆพอใจมากๆค่ะ <laughs> นี่ค่ะได้เอามาอวดของขวัญคุณตาซื้อให้ไม่ใช่ซื้อให้ขอโทษทีคุณตาเอามาให้ของที่แกทำแกมีอยู่แล้วค่ะแกจัดกระเป๋าให้ค่ะส่วนรถเข็นนี้ของแกค่ะแกให้แม่เพ็ญใช้และแกก็จะไปยืมข้างหน้าค่ะนี่ของแม่เพ็ญค่ะเตรียมพร้อมแล้วค่ะเพื่อนๆส่วนนั้นของแกเดี๋ยวแกจะพายไปนั่นค่ะเพื่อนๆแกพายค่ะเดี๋ยวแกจะไปเช่าข้างหน้าส่วนแม่เพ็ญมีรถเข็นค่ะสบายหน่อย <laughs> ไม่ต้องพายเพราะว่ามันหนักค่ะพายเดินหลายกิโลเมตรหลายชั่วโมงค่ะเพื่อนๆไปค่ะพร้อมแล้วค่ะเพื่อนๆไปฉลองเซตใหม่ชุดใหม่เลยเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวติดตามมาเชียร์แม่เพ็ญค่ะ
และเช้าวันนี้ก็เป็นวันเกิดจริงเราก็ลงสนามกอล์ฟค่ะเพื่อนๆรวบรัดตัดตอนเราเดินหลายชั่วโมงก็ตีกอล์ฟตั้งแต่เช้าถึงเย็นทั้งวันเลยค่ะวันนี้
ตรงนี้ล่ะเราจะซ้อมก่อนค่ะซ้อมนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวเราจะลงสนามจริงค่ะตรงนี้เป็นที่ซ้อม warm up warm up ก่อนค่ะเพื่อนๆแกกำลังจะไปซื้อบอลเดี๋ยวเราต้อง warm up สักนิดนึงเพื่อเป็นการฉลองเพราะว่ายังไม่เคยมือค่ะเป็นครั้งแรกเลยที่จะจะลองค่ะนี่คือเป็นสนามที่เราจะลงกันค่ะเป็นสนามที่ใหญ่ที่สุดในนอร์เวย์เป็นครั้งแรกที่แม่เพ็ญมาค่ะ
โชคดีที่ได้มาลงสนามมืออาชีพเป็นสนามที่เขาใช้ในการแข่งขันค่ะ
มาไกลแล้วค่ะเพื่อนๆเหนื่อยหอบขึ้นมาก็หมดแล้วตอนนี้
ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆเล่นทั้งวันเลยค่ะ เพียงแต่รวบรัดตัดตอนให้เพื่อนๆเห็นเท่านั้นค่ะตอนนี้เราก็เก็บข้าวเก็บของเตรียมตัวกลับบ้านค่ะแดดดีแต่หนาวค่ะ ขอบคุณที่ติดตามเชียร์แม่เพนค่ะตกลงแม่เพนได้ที่สองค่ะเพื่อนแกที่หนึ่งแม่เพนที่สองส่วนคุณแฟนแพ้ค่ะ เดี๋ยวแม่เพนจะให้รางวัลปลอบใจแกหน่อยค่ะแกได้ที่สามค่ะเพื่อนๆจากนั้นเราก็แวะเข้าไปซื้ออาหารเพื่อที่จะมาฉลองวันเกิดแม่เพนวันนี้ค่ะ ตอนแรกเรานัดกันว่าจะไปทานข้างนอกทีนี้เรากลับมาเย็นแล้วค่ะก็เลยไม่อยากจะเสียเวลาในการหาเสื้อผ้าหรือว่าแต่งเนื้อแต่งตัวอาบน้ำปะแป้งเราก็เลยซื้ออาหารมาฉลองวันเกิดที่บ้านง่ายๆค่ะวันนี้
เพิ่งเข้ามา มาก็ไปแวะซื้ออาหาร ใส่หมวกแล้ว <laughs> ก็ได้ องุ่นได้เครื่องดื่มได้เยอะแยะ เอาเข้าตู้เย็นหมดแล้วค่ะ ขนมปังจะเอามากินกับกุ้ง ปูค่ะ ก้ามปูค่ะ ก้ามปู แล้วก็กุ้งครึ่งกิโล แล้วก็ ปูยัดไส้ ยัดกระดองค่ะก็น้ำจิ้ม <laughs> เดี๋ยวจะจัดใส่จานค่ะ ใส่จานใหญ่ ใส่จานใหญ่ค่ะ
ก้ามปูก้ามใหญ่ที่สุดเลยค่ะวันนี้ ตามไปด้วยกุ้งครึ่งกิโล แล้วก็ปูยัดไส้มะนาวลูกหนึ่งแต่ไม่เป็นเอามาเฉือนค่ะเพราะว่ามันบีบง่ายค่ะ เรียงเอาไว้เลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วนี่ก็คือน้ำจิ้มที่สีสำเร็จอร่อยเหมือนกันนะคะเป็นน้ำจิ้มครีมสำหรับซีฟู้ดค่ะ คิดว่าจะไม่อร่อยอร่อยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเป็นอย่างนี้ค่ะไม่ต้องทำให้เสียเวลา ไปซื้อ ง่ายประหยัดเวลาและอร่อยด้วยค่ะ ใส่ช้อนชาเป็นไงคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ
วันเกิด น่าทานไหมคะเพื่อนๆ กุ้ง มะนาว ก้ามปูใหญ่ๆ <laughs> ไปค่ะ เดี๋ยวจัดโต๊ะแป๊บเดียวเดี๋ยวทานด้วยกันค่ะ <laughs> พอแม่เพ็ญจัดโต๊ะเสร็จเรียบร้อย ทุกสิ่งทุกอย่างแก้วจานเครื่องดื่มเรียบร้อยคุณแฟนก็มานั่ง แล้วแกก็รินน้ำหวานสำหรับผู้ใหญ่ค่ะ แล้วนี่ก็คืออาหารค่ะที่แม่เพ็ญจัดเมื่อกี้น่าทานไหมคะเพื่อนๆ ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมว่าวันเกิดวันนี้แม่เพ็ญทานอะไร และวันนี้ก็เป็นวันเกิดจริงด้วยค่ะ ได้ไปตีกอล์ฟมาเสร็จแล้วก็มาทานอาหาร แล้วแม่เพ็ญก็จะถ่ายนิดนึง ก่อนที่เราจะทานเพราะว่าเราจะทานโดยที่ไม่ต้องถ่าย แล้วเพื่อนๆก็จะไม่ได้เห็นแม่เพ็ญกับคุณแฟนกินโชว์ค่ะ ตอนนี้คุณแฟนเปิดเพลงเสียงดังค่ะ เพลง Happy Birthday แล้วก็เพลงอื่นๆก็ตามมา และเราก็นั่งทานมีเสียงเพลงดังอยู่ตลอดค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่เรานั่งทานกันค่ะ มันอาจจะมืดหน่อย ตอนนี้เราทานเสร็จแล้ว แล้วคุณแฟนก็ลงไปซื้อเค้ก ส่วนแม่เพ็ญก็เช็ดโต๊ะเช็ดพื้นเสร็จเรียบร้อย แล้วก็วางจานเค้กเตรียมรอคุณแฟนค่ะ ยังไม่ได้บอกให้แกเริ่มเลย แกเริ่มก่อนไม่เป็นละ <laughs> หมดไปช้อนหนึ่งละ <laughs> Kan jeg smake din? Så du smaker din? Ja, min?
Ja, det er til begge to.
Ja, tusen takk.
Du bestemmer.
เปลี่ยนกันชิมกับเพื่อนๆ เพราะว่าแกซื้อมาสองแบบ อืม อืม อร่อยไหมคะ อร่อยครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่เพ็ญทานเค้กกับแฟนๆ ขอบคุณที่ติดตามชมให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>